ครับ
วันนี้พี่หนุ่มมาเองต้องมีอะไรที่พิเศษมากๆแน่
แน่นอนผมยังอยู่นะกับไรโอนะครับวันนี้พี่ก็เอาไรโอมาเรียกว่าเป็นราคาที่คุณผู้ชมจับต้องได้แน่นอน
ค่ะ
คือถ้าถามว่าก่อนหน้านี้หนิงจริสามาลดให้มากแค่ไหนวันนี้พี่ลดมากกว่านั้นก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมมากๆนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพี่เองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าฉากละครถ่ายรายการออกไปกลางแดดเพื่อไปอยู่ในห้องแอร์แบบนี้ผมเนี่ยหลุดร่วงบ่อย
ค่ะ
เวลาสระผมปุ๊บเนี่ยผมมันหลุดร่วงแล้วก็ไปดูไอ้ตรงท่อน้ำจะเห็นว่าท่อมันตันลำบากและอายคนมาก
อืม
คือไปไหนมาไหนคนเรียกพี่หนุ่มข้างหลังมาแล้วนะ
อืม
ไปสระผมพี่หนุ่มข้างหลังมาแล้วนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมได้รับการติดต่อจากไลโอ
อืม
คือบอกว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยได้ไหมผมบอกไม่เอา ผมไม่อยากเป็นนะฮะเขาก็เลยบอกเอางี้ทดลองก่อนได้ไหมผมก็เลยเอามาลอง ก็เนี่ยเขาส่งมาให้ทั้งหมด3ตัวนี้ ก็มี hair tonic นะฮะมีแชมพูสระผมแล้วก็มี
ค่ะ
conditioner
อืม
ก็ลองใช้อยู่ในประมาณสัก2 สัปดาห์
อืม
เห็นผลไม่หมวยแล้วมันยาวขึ้นมาอย่างมีคุณภาพหลังจากนั้นผมก็เลยบอกว่าผมไม่ขอเป็นพรีเซนเตอร์
อืม อืม
แต่ขอเป็นหุ้นส่วน
อืม
มากินยา
เพราะผมรู้เลยว่าไลโอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณผู้ชมแน่นอนและที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะฮะคือเขาไม่มีพวกพาราเบนนะเขาไม่มีไอ้พวกสารซิลิโคน
โพแทสเซียม
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี SLS นะครับที่จะไปก่อเกิดความระคายเคืองบนหนังศีรษะสบายใจได้เลย แล้วเวลาสระแล้วลองมือลูบอย่างนี้นะมันจะเอียดเอียดเลย
เกี่ยวเลย
คือสะอาดมาก
มันสะอาดมากแล้วนอกเหนือจากนั้นครับคือทางไลโอเองเนี่ยได้รับการรับรองนะจากสถาบันสกินคอนโทรลนะครับว่าสามารถเพิ่มความหนาของเส้นผมได้นะครับเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวกินอีกนะเออเออ เออดีๆจะหก
4-12 สัปดาห์ เพราะฉะนั้นวันนี้มาส่งต่อ ความดีงามของไลโอให้กับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ฟังดีๆนะครับ
น้ำเปล่า
วันนี้นะครับ1 ปีมีครั้งเดียวนะครับ วันนี้นะครับสำหรับเซตนี้นะฮะมี hair tonic นะมีแชมพูแล้วก็มีครีมนวด1ชุดเนี่ยนะครับธรรมดาเนี่ยผมบอกเลยนะ
ค่ะ
อีกหน่อยนึง
อืม
1,980 แต่วันนี้ไม่ต้อง
ค่ะ
จ่าย1,980แต่วันนี้ เราแถมอีกนะไลโอเป็นแชมพูย้อมผมแบบนี้
หน่อยนึงเขา
ค่ะ
เป็นผมขาวสีใดก็ได้นะมีดำน้ำตาลเข้มน้ำตาลประกายทอง
ให้กินครึ่งขวด ไอ้นี่มันแก้วของไอ้นี่
ผมให้ไปเลยแบบนี้
อืม
เป็นคู่แบบนี้ไปเลย ให้ซองอย่างนี้อีกนะ อันนี้เป็นแชมพูอีก5ซองแบบพกพา แล้วก็ conditioner อย่างนี้พกพาอีกคืออย่างนี้เลย โอ้โหถือไม่หมดแล้วเอาเนี่ยอย่างนี้เอาไปอย่างนี้ทั้งหมดนี่มัน3,020 บาท ไม่ต้องจ่าย
รับประทานค่ะ
จ่าย 1,590
โอ้โหคุ้มมาก
เอาไปเลยแบบนี้
ค่ะ
สนใจนะ สั่งซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะ 02 111 6000 02 111 6000 นะครับ หรือว่าที่ Line แอดนะ มีแอดนำหน้า ไลโอช็อปนะแอดไลโอช็อปหรือสแกน QR code ด้านหน้าจอได้เลยนะครับ ส่งฟรีให้ 500 สายเท่านั้น จบแล้วจบเลยนะ อย่ามาอ้อนวอนกันนะ อย่ามาร้องขอชีวิตไม่เอา เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะหาว่าคุย
ค่ะ
ลองไปดูรีวิวหน่อย คือลูกค้าที่ใช้เนี่ย แล้วเขาตอบกลับมาแบบนี้ก็บอกว่ามันใช้ดีจริงๆเมื่อก่อนที่ผมมีปัญหา แต่ตอนนี้เขาสบายใจแล้วไปไหนมาไหนมั่นใจมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญผมเองเนี่ยไปตรวจสอบโรงงานเองด้วยพี่หมวย
อุ๊ย
พี่หนุ่มดูเองเลย
ดูเองเลยที่ไปเดินดูเองเนี่ยที่โดนด่า สำคัญมากฮะสนใจสั่งซื้อวันนี้นะครับนี่นะฮะหนึ่งชุดแบบนี้นะครับปกติแล้ว 1,980 บาทวันนี้เราไม่ขายนะเราขายแบบเป็นพิเศษจริงๆสำหรับปีใหม่ด้วยนะนี่นะเราขายเป็นนี่เป็นชมพูปิดผมขาวคุณจะเอาเป็นแบบสีไหนก็ได้แล้วก็ยังไม่พอนะครับมีให้อีกนะเป็นแบบ5เป็นแบบซองนี้5ซองนะเป็นทั้งชมพูแล้วก็ครีมนวดเรียนรวมเป็น10ซองแบบนี้เอาไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
3,020 บาทไม่ต้องจ่ายจ่าย 1,590 บาท500 สายเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลย ให้แค่นั้นเลยและส่งฟรีด้วยนะสอบถามด่วนนะที่ 02116,000 นะครับหรือที่ LINE แอดนะ ไลโอช็อปหรือสแกน QR Code ด้านหน้าจอได้เลยนะครับบอกเลยว่าหมิงชลิสาก็ขายแบบนี้ไม่ได้เพราะหมิงไม่ใช่เจ้าของ
พี่หนุ่มเจ้าของเลยทำได้
ใช่เหลือ100 สายแล้วเหรอ
เพิ่มหน่อยไหมคะ
ไม่เพิ่มแล้ว
ไม่เพิ่มเหรอคะ
อย่าเลยอีก100 สายที่โทรเข้ามาตอนนี้อีก100 สายโทรมาตอนนี้โอเคพอที่หนูไปจบ
ขอบคุณพี่หนุ่มนะคะวันนี้แล้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ ครับ
เบาเสียงนะ พอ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 นั่นแหละแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการบางกอกกระซิบ Gossip กระซิบวันนี้ก๊อฟแก๊ปมีนัดสัมภาษณ์กับนางฟ้า คุณผู้ชมค่ะสวยมากตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนั่นก็คือคุณศรีริต้าเจนเซ่นค่ะก๊อฟแก๊ปจะไปถามตั้งแต่ตอนที่คุณศรีริต้าเข้าวงการจนถึงตอนนี้ที่รับบทบาทเป็นคุณแม่ของน้องกวินค่ะ